สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ ท่านผู้ชมคะประเทศไทยจะเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานทดแทน พลังงานหมุนเวียน พลังงานสะอาดมากขึ้นค่ะ แต่ว่าจะมากขึ้นในสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ มีคำตอบในแผนพลังงานแห่งชาติ ซึ่งขณะนี้นะคะ ประเทศไทยอยู่ระหว่างการจัดทำแผนพลังงานแห่งชาติค่ะ กระทรวงพลังงานโดยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ.อยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียดแผนพลังงานแห่งชาติ หรือ National Energy Plan เพื่อเป็นกรอบแนวทางดำเนินนโยบายการพัฒนาพลังงานของประเทศไทยในอนาคต มุ่งสู่เป้าหมาย ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ ภายในปีคศ 2065 ถึง 2070 ให้สอดรับเทรนด์โลก โดยการจัดทำแผนพลังงานชาติครั้งนี้นะคะ จะรวบรวมทั้ง 5 แผนพลังงานนะคะ เข้าไว้ด้วยกันค่ะ ประกอบด้วยแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยหรือ PDP แผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก AEDP แผนอนุรักษ์พลังงาน EEP แผนบริหารจัดการก๊าซธรรมชาติ Gas Plan และแผนบริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิง Oil Plan ท่านผู้ชมคะแผนพัฒนาพลังงานชาติครั้งใหม่นี้นะคะที่กำลังดำเนินการอยู่ค่ะจะเป็นทิศทางการดำเนินนโยบายพลังงานของประเทศไทยในอนาคตในด้านต่างๆ เช่นการเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานทดแทนการใช้พลังงานสะอาดจากโรงไฟฟ้าใหม่โดยมีสัดส่วนของ Renewable Energy หรือว่า RE ในสัดส่วนที่ไม่น้อยกว่า 50% ค่ะรวมถึงการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าเป็นต้น การพัฒนาและยกระดับเทคโนโลยีระบบไฟฟ้า Grid Modernization เพื่อรองรับการผลิตไฟฟ้าแบบกระจายศูนย์ ระบบไมโครกริด ตลอดจนการผลิตเองใช้เองหรือ Prosumer ที่มีมากขึ้น มุ่งปลดล็อกกฎระเบียบการซื้อขายไฟฟ้าเพื่อรองรับการผลิตเองใช้เองดังกล่าวอีกทั้งอย่างมุ่งเน้นการเปิดเสรีและการจัดหาเพื่อสร้างความมั่นคงด้านก๊าซธรรมชาติให้กับระบบพลังงานประเทศสร้างสมดุลระหว่างการจัดหาในประเทศและการนำเข้าก๊าซ LNG มุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางการซื้อขายหรือ LNG Hub นอกจากนี้จะมีการปรับแผนพลังงานภาคขนส่งและพิจารณาการบริหารการเปลี่ยนผ่านสร้างความสมดุลระหว่างผู้ใช้เชื้อเพลิงชีวภาพและ EV รวมไปถึงการส่งเสริมการผลิตและการใช้พลังงานทดแทนในทุกภาคส่วนให้มากขึ้น ตลอดจนการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานจากทุกภาคส่วนให้เข้มข้นมากขึ้น ซึ่งการดำเนินการทั้งหมดนี้นะคะได้รับการสนับสนุนด้านข้อมูลจากศูนย์สารสนเทศพลังงานแห่งชาติ หรือ NEIC เพื่อขับเคลื่อนแผนพลังงานของประเทศไทย ด้วยการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศให้ได้มาตรฐานระดับสากล แล้วแผนพลังงานแห่งชาตินำมาใช้เมื่อไหร่ หากสนพ.นะคะดำเนินการแล้วเสร็จนะคะสนพ.ก็จะนำแผนพลังงานชาตินั้นไปเปิดรับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนในขั้นตอนต่อไปค่ะ เพื่อให้การขับเคลื่อนแผนพลังงานชาตินะคะได้รับข้อเสนอแนะที่รอบด้านนะคะแล้วก็เป็นทิศทางการพัฒนาร่วมกันของทุกฝ่ายในประเทศท่านผู้ชมสามารถเข้าไปรับชมวิดีโอ motion graphic ฉบับเต็มนะคะได้ที่ YouTube Apple Thailand นะคะที่สนพ.ได้จัดทำขึ้นไว้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะในคลิปฉบับเต็มนะคะท่านผู้ชมจะได้เห็นทิศทางพลังงานของประเทศไทยในอนาคตที่เป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมและการพัฒนาประเทศแล้วเราจะต้องพัฒนาภาคพลังงานไปในทิศทางไหนพัฒนาอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศลองเข้าไปติดตามชมได้ค่ะ